ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในวันนี้ก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับ นั่งฝั่งขาว AI ครับนั่งฝั่งแดงเป็นผู้เล่น PlayOK ครับนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาครับเราเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการเล่นหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันนะครับ เปิดกระดานก่อนครับสำหรับหมากขาวครับ AI ครับเลือกเดินโคนขึ้นมาครับ ผู้เล่น PlayOK ก็ เดินโคนเช่นเดียวกัน AI ตามด้วยเบี้ยหน้าเม็ดครับ เดี๋ยวดูกันว่าในกระดานนี้จะมี เทคนิคอะไรน่าสนใจให้เราได้ รับชมกันบ้าง AI โดดม้าขึ้นมาครับ ดูว่าจะ ผูกหมาก อะไรในการเล่นใน กระดานนี้จังหวะนี้ครับ AI เลือก เฉียงเม็ดขึ้นมา โอเคเลือกนำเม็ด นำเบี้ย ปีกขวาขึ้นไปครับเอาละครับจังหวะนี้ ปูเบี้ยยึดตำแหน่ง center ครับสำหรับ AI โอ้โหไม่สนใจครับ ปูเบี้ยปีกขวาเข้าไปครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับโอ้โหเอาละครับ ดูว่าจะ เข้าตี AI ยังไงครับสำหรับหมากแดง จังหวะนี้ AI ปู3เบี้ยเอามาเลยครับผมโอ้โหนะครับ ยังใจเย็นครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเรือครับผูกไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ AI เสริมโคนขึ้นมา ทิมเบี้ยสูงนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับจ้องจังหวะนี้นานแล้วครับผม อยากได้เบี้ยสูงครับ AI เมินครับผมโอ้โหไม่สนใจครับ AI เล่น มาตีปีกซ้ายครับผมโอ้โหเอาละครับ เอายังไงครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยขึ้นไปครับจังหวะนี้ AI ครับสวนด้วยการปู4เบี้ยมาครับแม่โอ้โหค่อนข้างที่จะ รุนแรงครับ4เบี้ยกลางกระดานของ AI ครับดูว่าผู้เล่น PlayOK จะกินตัดไหมจังหวะนี้ เลือกกินตัดเข้าไปครับ AI เฉยๆครับจังหวะนี้เลือกกินเบี้ยริมก่อนครับสำหรับ AI หมากแดง ได้เบี้ยสูงไปก่อนครับสำหรับ หมากแดง และถึงใช้ม้าโดดขึ้นมากินครับโอ้โหนะครับสวยงามครับ ถามต่อครับผมโอ้โหเอาไหม AI จังหวะนี้ หมากแดงถามต่อ AI บอกยังก่อนครับผมแม่ เพิ่งเริ่มจะมาต่อมาได้ไงครับ เอาครับจังหวะนี้ ทิมเบี้ยริมสกัดขึ้นไปครับ เติมม้าขึ้นมาครับสำหรับ AI คิดจะทำยังไงครับสำหรับ AI ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหนะครับ โอเคเริ่มตีปีกขวาเข้าไปครับจังหวะนี้ AI เสริมโคน AI ครับเฉียงโคนขึ้นไปผูกเบี้ยไว้จังหวะนี้ครับ กินตัดเลยครับสำหรับ หมากขาวครับโอ้โหนะครับ ใช้อะไรกินจังหวะนี้เลือกใช้โคนครับ damage มันแรงดีครับใช้โคนตัวนี้กินขึ้นไปครับ ถามต่อนะครับสำหรับ AI เอาไงครับ <laughs> โอเคครับแม่เมื่อ AI ถามต่อโคนอย่างนี้ครับ เมินครับผมเลือก เดี๋ยวเตรียมตัวผูกเรือครับสำหรับ หมากแดงครับ AI กินเลยครับผมจังหวะนี้ ทำลายโคนหมากแดงครับแม่โคนตัวนี้มันแรงเหลือเกินครับจังหวะนี้จะใช้ม้ากินไหม เลือกใช้ม้ากินครับ เพราะว่าไม่อยากเสียเบี้ยกลางกระดานครับสำหรับหมากแดงครับผม โอ้โหเอาละครับ จังหวะนี้ครับได้ทีครับเดินเรือกดขุนไว้เลยครับโอ้โหสวยงามครับเข้าตีปีกขวาเข้ามาครับสำหรับ AI ครับ จังหวะนี้คงจะต้อง เลือกยังไงครับอ๋อเลือกใช้ม้าครับ มาบล็อกไว้ครับแม่ตำแหน่งเรือนี้ถือว่าสวยงามครับผมเป็นการล็อกม้าตัวนี้ไว้เลยครับผม ถ้าจะให้ดีต้องรีบเดินขุนหลบครับผมถึงจะ ปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับเลือกเสริมโคนครับสำหรับ AI ทางโคน AI ค่อนข้างสวยครับจังหวะนี้หมากแดงครับเสริมโคนเช่นเดียวกัน จังหวะนี้ครับ เลือก เดินขุนขึ้นมาครับเตรียมเอาเรือมาเล่นครับโอ้โหถ้าเรือเดินมาเส้นนี้ได้นี่ถือว่าการบุก AI เริ่มจะน่ากลัวครับจังหวะนี้ครับเสริมโคนขึ้นมาเตรียมตัวป้องกันหน้าขุน โอ้โหทีมไล่มาจังหวะนี้ มาต้องเพ่นมาตานี้ครับ จังหวะนี้ครับไม่ AI เสริมม้าขึ้นมาอีกตัวครับเตรียมตัวทิมเบี้ยหรือเปล่าครับสำหรับหมากขาว เรามาดูเกมจริงกันครับจังหวะนี้ โยกม้ามาป้องกัน หน้าขุนครับ เตรียมตัวสลับตำแหน่ง จังหวะนี้ครับโอ้โห ใช้โคนขึ้นมาอย่างนี้ครับ โอ้โหเดินมาให้ AI กินครับ อะไรครับโอ้โหนี่จังหวะนี้ครับมีแต้มครับผม เรือกดอย่างนี้ครับไม่ปลอดภัยสำหรับขุนฝั่งแดงแล้วครับผม จังหวะนี้ครับ กินเข้าไปครับโอ้โหถือว่า AI เริ่มถอดหมากเข้ามาแล้วครับผมนี่ครับ ถือว่าสวยงามครับจังหวะนี้ ต้องใช้เม็ด ชักเม็ดกลับมาผูกม้าครับ ป้องกันมาไว้ โอ้โหสวยงามนั่นแหละครับเรือมาแล้วครับผม นี่นะครับเป็นการ บุกแบบตัวใหญ่พร้อมเข้าทำครับผม น่าเป็นเยี่ยงอย่างมากครับสำหรับนี้จังหวะนี้ ไล่เรือครับเรือจะหนีหรือเปล่าครับเพราะว่าตำแหน่งเรือ AI ตัวนี้ค่อนข้างสวยครับ จะซุกหลังม้าหรือเปล่าครับจังหวะนี้เลือกซุกหลังม้าเข้าไปครับแม่โอ้โหนะครับ ถือว่าสวยงามจริงๆครับดูว่าผู้เล่นเคจะแก้เกมยังไงครับ ชักม้ากลับไป ตำแหน่งนี้ครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK ครับต้องหนีเรือก่อนครับ จังหวะนี้กินเลยครับโอ้โห AI ใช้ม้ากินเข้าไป ถึงจุดนี้ต้องบอกว่า สถานการณ์ หมากสีแดงนั้นเป็นรองเป็นอย่างยิ่งครับผมเพราะว่าเรือตัวนี้คอยซ้ำเข้ามา ขุนนี่ ที่โค้งหักนี่ครับก็คือโคนตัวนี้เรือตัวนี้กระหน่ำเข้ามาครับผม จังหวะนี้ต้องกินแล้วครับผม นี่แหละครับเป็นการถอดหมากของ AI ครับ ก็น่าเป็นกรณีที่น่าศึกษาได้ดีมากครับสำหรับ ผู้ที่รักและก็สนใจในการเล่นหมากรุกไทยครับเป็นการโอ้โหเป็นการแบบว่า ทำงานสอดประสานกันมากครับสำหรับตัวใหญ่ครับผม จังหวะนี้ตีลุกเข้าไป แหมต้องหลบมาเพื่อบารมีเรือครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหโคนตัวนี้ดูจะกลายเป็นปัญหาครับกับม้าตัวนี้ครับ ดูว่า AI จะจัดการยังไงครับเนี่ย ไม่ค่อยดีครับดูว่า AI จะปิดฉากยังไงครับสำหรับกระดานนี้ เชื่อว่าผู้ที่มีความชำนาญในการเล่นหมากรุกไทยคงจะเห็นนะครับว่า AI คิดจะทำอะไรอยู่นะครับแต่เราก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับจังหวะนี้ครับต่อเรือเลยจังหวะนี้เอาไงครับ AI ไม่ต่อครับโยกมา แล้วครับ จังหวะนี้ถ้าใครเดินพลาดนี่ถือว่า เพียงพล้ำนี่ถือว่าเกมแน่นอนครับสำหรับหมากแดงครับต้อง ค่อยๆคิดครับจังหวะนี้โอ้โหเดิน ขุนมาจังหวะนี้รู้สึกว่าจะ ครับจังหวะนี้ AI เสริมม้าขึ้นมาครับโอ้โหจับเบี้ยตัวนี้ครับผม ดูครับการทำงานของตัวใหญ่ AI จังหวะนี้ครับ เดินโคนขึ้นไปผูกครับ โอ้โหจังหวะนี้หน้าขุนอันตรายมากครับ ถ้าไม่รีบต่อเรือทิ้งนี่ท่าทางจะไม่ไหวครับสำหรับหมากแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับจังหวะนี้ครับ เสริมม้าขึ้นมาครับโอ้โห แหมสวยจริงๆครับจังหวะนี้ครับชักเรือมาจังหวะนี้ครับ ชักเรือมาจังหวะนี้ครับป้องกันม้ามาตานี้ครับสำหรับหมากแดงครับผม จังหวะนี้ม้า ตบไฟเลี้ยวมาริมกระดานครับโอ้โหเอาไงครับเนี่ย สุดยอดจริงๆครับเป็นการ กันครับกันทางขุน แล้วก็เป็นการเตรียมตัวเอาเรือมาตีรุกครับแม่แสบจริงๆครับ AI ครับรู้ทันครับหมากแดงครับเดินเรือมาป้องไว้ครับจังหวะนี้ จะอยู่ไหมครับเนี่ยพวกเราดูดิจะอยู่ไหมครับเนี่ยตีหน้าขุนอย่างนี้ครับไปไหนครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับเป็นการ กันไม่ให้ขุนไปครับผมบล็อก ขุนอยู่ในซองอย่างนี้ครับ ตาเดียวในโลกจริงๆครับผม ต้องหลบมาตานี้ครับ โชะเข้าไปครับเนี่ยเป็นการไล่ทำรุกจนของ AI นะครับก็จบกันที่เดินเรือมาตีรุกครับผมโอ้โห ตีแสกหน้าขุนกันเลยทีเดียวสำหรับ AI ครับผมเป็นการถอดหมากได้มันมากสำหรับในกระดานนี้นะครับผมก็เป็นรูปแบบการบุกที่มี ความต่อเนื่องนะครับผมในการเล่นหมากรุกได้ถือว่าเป็นกรณีกระดานตัวอย่างได้ดีมากนะครับผมก็เป็นการทำงานสอดประสานกันระหว่าง เรือ2ตัวแล้วก็ม้านะครับผมในการทำรุกจนนะครับผมก็เป็นการที่มีความสนุกมากครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่น่าศึกษาและก็น่าตื่นตาตื่นใจที่มีความสนุกมากๆเอาให้พวกเราไว้เป็นกรณีศึกษากันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ